สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Nink Makeup Precious นะคะ วันนี้นิ้งจะมารีวิวแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ได้เชิญนิ้งไปเวิร์กช็อปด้วยนะคะ เมื่อประมาณ สอง เดือนก่อนเนาะ นิ้งเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวในวันนี้ เนื่องจากว่า งานที่คณะนิ้งเยอะมาก นิ้งก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำให้วันนี้เป็นโอกาสอันดีและที่นิ้งจะ มา รีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์อะไรใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทแบรนด์ Dejavu มากๆนะคะ ที่เชิญนิ้งให้ไปเวิร์กช็อปด้วย แล้วก็ ให้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแต่งหน้าให้ว่าเป็นเทคนิคง่ายๆอะค่ะ ที่สามารถแต่งกันได้ทุกวัน แล้วก็ ราคาเนี่ยไม่แพงเบาๆทุกตัวเลย เท่าที่นิ้งได้สัมผัส แล้วก็วันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ทางแบรนด์ได้มอบให้กับนิ้งนะคะ ว่าอะไรที่ได้เอามาลองใช้ดูแล้วว่า อะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเริ่มกันที่ หน้าก่อนเนาะ ตัวแรกนะคะ เป็น Dejavu Control Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มเหมือนคล้ายๆบำรุงผิวหน้าผสมกับ เบสนะ ในความคิดนิ้งก็คือมันจะเป็นเซรั่มช่วยควบคุมความมัน เขาบอกว่าเนี่ยเซรั่มเนี้ยทาแล้วอะแบบเหมือนกระดาษซับหน้ามันแบบล่องหนนะคะ ที่แบบว่าทาไปแล้วแล้วแบบสามารถอยู่ได้ทั้งวันโดยที่หน้าไม่มันเลยนะคะ ตัวเนื้อเซรั่มนะคะ มันก็จะเป็น เป็นเนื้อบางๆ แล้วนิ้งรู้สึกว่าเวลานิ้งทามันซึมเข้าผิวเร็วมาก มันเป็นเดี๋ยวนะ เม็ดอย่างนี้ ให้ใช้ปริมาณเท่านี้นะคะ นิดเนาะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้านะคะ ทาไป รอให้แห้งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง จริงๆ รอไม่นานเลยนี่แห้งแล้ว พอแห้งแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราสามารถแต่งหน้าได้ตามปกติโดยที่ เราจะทาเบสก่อน ปรับสภาพผิวตามก็แล้วแต่สภาพผิวหน้าเนอะว่าจะต้องใช้อะไรต่อจะลงรองพื้นอะไรยังไงก็ตาม ก็นิ้งว่ารู้สึกว่า กลิ่นมันก็หอมด้วยแหละ ราคาไม่แพงรู้สึกจะสองร้อยกว่าบาทได้ ต่อมาอันนี้เลิฟมาก คือเป็นสิ่งที่ทดลองใช้แล้วรู้สึกเลิศ เลิศจริงๆ เพราะว่ามันเป็นมัสคาร่าที่ น้อยแบรนด์นะที่จะทำแบบนี้มา เป็น Dejavu Mascara Serum นะคะ เป็นมัสคาร่า เป็นเซรั่มมัสคาร่านะคะ ก็คือเหมือนเป็นที่ดัดขนตา เขาเรียกว่าอะไร ที่ปัดขนตาเนาะ แต่มันเป็นหัวอย่างนี้ เห็นไหม มันจะเป็น แบบนี้ คือมันจะเป็นเหมือนมาสคาร่านะคะ แล้วตรงจุกตรงเนี้ย มันเป็นตัวเซรั่มที่เอาไว้บำรุงขนตาให้แข็งแรง แล้วก็เงางามนะคะ ตัวนี้จะปัดทางได้ทางกลางวันและกลางคืน นิ้งก็แนะนำว่าให้กลางคืนด้วย มันคือมันไม่มีสีอะค่ะ โดยที่วิธีการใช้นะคะ เขาให้เอาตรงเนี้ยค่ะ หัวมันตรงเนี้ย ละลากไปที่ขนตาอย่างนี้ก่อน ให้แนบเลยนะคะ ให้เนื้อเซรั่มมันติดแล้วก็ปัดขึ้น แบบนี้ นิ้งทำก่อนนอนทุกวันนะ รู้สึกว่าขนตาดูแบบหนักอะ มันดูเหมือนมีน้ำหนักมากขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ถ้าตอนกลางวันนะคะ ให้ทาตัวนี้ก่อน ทาก่อนที่เราจะทามัสคาร่าจริงอะค่ะ ก็คือให้ทาเซรั่ม เสร็จแล้วรอให้แห้ง พอแห้งปุ๊บเราก็ทาเป็นมัสคาร่าตามปกติ ก็จะทำให้เป็นการบำรุงขนตาไปในตัวด้วย แบบโดนสารเคมีน้อยลงอย่างนี้ เลิศ ต่อมานะคะเป็น แป้ง ที่ได้มา สองเซตนี้ นี่นะคะ ก็คือมันต่างกันยังไง ก็คือสำหรับสีผิวอ่อนและสี สีผิวเข้มนะคะ ก็คือนิ้งได้มาสองตลับ ก็คือสีชมพู แบบนี้นะคะ มันจะเป็น มันจะมีชมพูกับม่วง อันนี้นะคะ ก็คือชมพูเนี่ยสำหรับ คนผิวอ่อน คือผิวขาว ขาวเลยอะค่ะ นิ้งลอง เรานิ้งไม่ไหว นิ้งดำ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งควบคุมความมัน ก็คือเหมือนเราใช้ เซรั่มตัวนี้ใช่ปะ แล้วก็ตามด้วย เบส แล้วก็รองพื้น ถ้าใครไม่ลงรองพื้นจะลงแป้งเลยก็ได้ ก็นิ้งก็แนะนำตัวนี้นะคะ เป็น เป็น Dejavu เนี่ยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าเลิศ เลิศจริงนะคะ คือเราไปลอง เราไปลองที่ช็อปก่อนก็ได้นะคะ จะมีขายอยู่ที่ วัตสันบูธอะไรพวกนี้นะคะ จะตอนนี้วางขายแล้วทั่วประเทศไทยนะคะ ก็อันนี้เป็นแป้งสำหรับคนผิวขาวและสีม่วงนะคะ เขาจะมีพับให้ในตัวนะ เป็นตลับแล้วก็พับให้ด้วย แล้วก็ สีม่วงนะคะ อันนี้นี้ใช้แล้วเยิน อย่าด่วน สีม่วงสำหรับสีผิวนิ้งเอง นี่ เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน สีชมพูผิวขาว สีม่วงสำหรับผิวขาวเหลืองและผิวประมาณนี้นี่ ถ้าดูหน้าตานิ้งอย่างนี้ หน้าตานิ้งตอนนี้อาจจะขาวกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าได้ไปทำคอร์สหน้ามาทำให้หน้ามันดูใสใสขึ้นมาก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นี่นะคะก็เลือกเลือกตามสีผิวของตัวเอง มันจะช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแป้งที่ไม่ทำให้สิวอุดตันอะ คือมันจะไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องไปเลือกสีที่ตรงกับผิวเราจริงๆนะ ไม่งั้นมันจะวอก แล้วก็จริงๆ Dejavu เนี่ยไม่ได้มีสิ่งที่ดีๆแค่นี้นะคะ มันจะมีมัสคาร่าที่เป็นตัวใหม่ออกมาค่ะ ที่จะเป็นที่จะเป็นมัสคาร่าเพื่อขนตายาวเป็นสองเท่าดำหนาพิเศษเนี่ยค่ะ ก็มีวางขายแล้วเหมือนกันตอนนั้นก็ถือว่าดีนะ นิ้งได้ได้มาดูอะค่ะ ก็โอเคนะ วางขายแล้ว อืม ลองไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะคะ ตามวัตสันบูธอะไรพวกนี้นะคะ ทั่วประเทศไทย สำหรับวันนี้หมดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย